โปรดกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวรถอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับเจ้า Haval H6 SUV น้องใหม่ที่ใกล้จะเปิดราคาพร้อมให้คนไทยได้จับจองเป็นเจ้าของ เชื่อว่าใครหลายๆคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอว่าจะมีรุ่นย่อยและราคาเป็นอย่างไรกันบ้าง Haval H6 นั้นเป็นรถจากค่ายน้องใหม่สัญชาติจีนที่ชื่อว่า Great Wall Motor หรือ GWM ที่ถึงแม้จะเป็นน้องใหม่ในตลาดไทย แต่ก็ไม่ใช่น้องใหม่ในวงการรถยนต์เสียทีเดียว เพราะทาง GWM เองก็ผลิตรถ SUV มาแล้วมากกว่า 60 ล้านคัน ส่งออกไปยัง 60 ประเทศทั่วโลก และครองแชมป์รถ SUV ที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนติดต่อกันถึง 8 ปี วันนี้ที่สุดจะขอพาทุกคนไปชมรีวิวกันก่อนใคร ซึ่งเป็นรีวิวจากบรรดาสื่อในประเทศออสเตรเลีย ที่ฮาวาลได้รุกตลาดเช่นเดียวกับเมืองไทย และเพิ่งเปิดให้สื่อได้ทดลองขับกันไปหมาดๆ carsales.au เว็บรีวิวเจ้าใหญ่ในออสเตรเลียได้ให้ความเห็นว่า Haval H6 โฉมใหม่ มีหน้าตาที่หล่อเหลาขึ้น โดยทาง Haval ในออสเตรเลีย ได้วางตัวเป็นแบรนด์รถค่อนมาทางหรู แต่ถึงกระนั้นราคาของเจ้า Haval ตัวเริ่มต้น กับรุ่นย่อยที่มีชื่อว่ารุ่นพรีเมียม กลับมีราคาเพียงแค่ 30,990 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ 755,000 บาทไทย ซึ่งถือว่าราคาดีมากในตลาดรถออสเตรเลีย เพราะ Mazda CX-5 มีราคาเริ่มต้นที่ 31,190 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ 760,000 บาท แต่ที่พีคกว่านั้น Haval H6 ตัวท็อปในรุ่น Ultra มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive ตั้งราคาไว้ที่ 36,990 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ 91,000 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งหากเทียบกับตัวท็อปสุดเครื่องเบนซินของ CX-5 แล้ว จะอยู่ที่ 49,380 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ 1,200,000 บาท แพงกว่าเจ้า H6 ประมาณ 300,000 บาทเลยทีเดียว ฟีเจอร์ภายในห้องโดยสารก็ถือว่าใช้ได้ ทาง Car Sales ได้ชมว่าระบบหน้าจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้ว สามารถตอบสนองได้ไว คมชัด สู้แสงได้ดี และออปชันยังมาพร้อมกับลำโพง 6 ตัว กุญแจแบบ Keyless Entry และปุ่ม Push Start อีกต่างหาก ถ้าขยับมาในรุ่น Top Ultra ก็จะได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ และกล้องรอบคัน 360 องศา ที่ล้ำเทียบเท่ารถยุโรปอีกด้วย ส่วนในเรื่องของสเปครถนั้นก็ถือว่าไม่เป็นสองรองใคร ในเวอร์ชันออสเตรเลียจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2 ลิตรเทอร์โบ 205 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch 7 จังหวะ โดยทาง carguides.au เว็บรีวิวอีกเจ้าหนึ่ง ได้ให้ความเห็นไว้ว่า เป็นรถที่ค่อนข้างสูง สามารถให้ทัศนวิสัยได้ดี การเปลี่ยนเกียร์ถือว่า smooth มาก เสียงภายในห้องโดยสารเรียกได้ว่าเงียบเกินคาด แต่จะมีเสียงของเครื่องยนต์ที่จะดังกว่ารถคู่แข่งจากทางญี่ปุ่นอยู่หน่อย และก็กินน้ำมันมากกว่าคู่แข่งในตลาด โดยมีอัตราการกินน้ำมันประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตร ถึงแม้ว่าช่วงล่างรถจะนิ่มนวลอย่างน่าตกใจ ทำได้เหนือกว่าคู่แข่งในตลาดออสเตรเลียคันอื่นๆ แต่ก็มีจุดด้อยที่ชัดเจนอยู่บ้าง เพราะเจ้า H6 คันนี้ไม่ได้ให้ความมั่นใจหรือการตอบสนองของช่วงล่างที่ดีเท่า Hyundai Tucson ส่วนพวงมาลัยเองก็ไม่ได้คมอย่างที่ Mazda CX-5 เป็น ระบบความปลอดภัยถือว่าให้มาล้นๆ และคุ้มมากๆ เมื่อเทียบกับราคาของตัวรถ โดยทั้ง Car Sales และ Car Guides ได้ให้ความเห็นตรงกันว่า ระบบความปลอดภัยของคันนี้ให้มาแบบอัดแน่น ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับคนเดินทางเท้าและจักรยานที่ยอดเยี่ยม ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบตรวจจับการชนทางด้านหน้าและด้านหลัง และระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่นท็อป Ultra ตบท้ายด้วยการรับประกันตัวรถยาวนานถึง 7 ปี ไม่จำกัดระยะทาง เรียกได้ว่ากินขาดชนิดที่ไม่เปิดช่องให้คู่แข่งได้หายใจหายคอกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการรุกตลาดออสเตรเลีย ที่ทำให้ตลาด SUV ระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าตัวรถจะกินน้ำมันมากกว่ารุ่นอื่นอยู่หน่อย และช่วงล่างที่แม้ว่าจะนิ่มและสบายเกินคาด แต่ก็ยังให้ความมั่นใจในการทรงตัวที่เป็นรองคู่แข่งอย่าง Mazda CX-5 และ Hyundai Tucson หากยอมรับกับเรื่องเหล่านี้ได้ก็ถือว่า Haval H6 เป็นรถที่น่าจับจองมากๆ ด้วยสเปคที่อัดแน่นเกินราคาเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ก็ต้องติดตามกันนะครับ ว่าเจ้า Haval H6 ในเวอร์ชั่นไทย ที่ในตัวท็อปจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบไฮบริดที่มีพละกำลังสูงสุด 243 แรงม้า และแรงบิด 530 นิวตันเมตรนั้น จะมีfeeling ในการขับขี่และออปชั่นที่แตกต่างจากเวอร์ชั่นออสเตรเลียกันอย่างไรบ้าง รวมถึงราคาขายที่เชื่อว่าใครหลายคนกำลังใจจดใจจ่อ รอให้ทาง GWM ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางที่สุดจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันอย่างแน่นอน โปรดกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ